อ้าว เตา เฮ้ย น่าสงสารมันนะ
นี่นางหมัม
เฮ้ย
มัม
บอกแล้วอย่าไปหลงฝรั่งฝรั่งมันเลยทำให้ช้ำใจ
ค่ะ
เอ้ย อ่าแม่ตุ๊กมีข่าวดีมาบอกเอ
อีกแล้วเหรอไม่อยากจะ
อ
มีข่าวดีอะไรลูก
ได้เล่นละครอีกเรื่องแล้ว
จริงอ่ะ
จริงหรือเปล่าลูกเก่งจังเลยหนูนี่เพิ่งไปสมัครแป๊บเดียวได้รับคัดเลือกแล้วเหรอ
เชอร์ไพรส์เชอร์ไพรส์
นี่มันเป็นกล่องพัสดี
พัสดุ
เออ
แม่
จ๋า
ไม่รู้อะไรอยู่ในกล่องอ่ะเขาส่งมาให้ตั้งหลายวันแล้วไม่กล้าแกะกลัวเป็นสเบิร์ด
กลัวเป็นระเบิด
เออนั่นแหละ
ระเบิดจะไปกลัวสิลูก
ทำไมอ่ะ
ระเบิดสนุกสนานจะตายช่องห้าไง
เอ้ย
กล่องนี้หรือเปล่าที่ก็ตามอยู่ที่สนามบินนะลูก
ไม่ คนละกล่อง
คนละกล่องนะ
เออ
หนึ่งสองสาม
เอ๊ะเอ๊ะ
อะไรเนี่ย
อะไรอะแม่
เดี๋ยวนี่นี่นี่
กางเกง
นี่ มีอะไรด้วยอ่ะจดหมายอะไรอ่ะ
อุ้ยแม่
อะไรลูก
เออเป็นชุดแสดงละครของน้อง นี่ชุดใส่แสดงละคร
นี่
น้องเล่นเป็นเด็กน้อย
นี่แสดงว่า
แสดง
ลูกจะได้เล่นละครใช่ไหมลูก
ใช่แล้วแม่
แม่ดีใจจังเลย
มีเซอร์ไพรส์
ดีจังเลยลูกลอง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 
ลองแม่ลองลองเอ้ยลองเลย
ลูก
ฮะ
อันนี้มันกางเกง
อ้าว กางเกงเหรอแม่
ใช้ทาบเอวดูใช้ทาบเอวดู
พอดีเลย วิ วิว เสื้อเสื้อเสื้อ
เสื้อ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 
อาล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 า แม่ เสื้อตัวเล็กกว่าโหนงอะ แม่ใส่ไม่ได้เอาไงอะ
ใส่ไม่ได้ลูกก็ต้องหมั่นออกกำลังกายลูกรู้จักอสมบัติไหม
สมบัติเมธานี
อ่าดูหุ่นเขาสิอายุเขาหกสิบแล้วหุ่นเป็นยังไง
โอ้โหล่ำบึกเลย
เราต้องลดออกกำลังกายมากเรื่องกินอาหารแม่เตือนตั้งหลายครั้งแล้วเป็นคนอ้วนมันน่าเกลียด
คนอ้วนน่าเกลียดเอาแม่
น่าเกลียดมากแม่อยากจะบอกหนูยิ่งเป็นผู้หญิงดูไม่ได้เลยลูกจริงๆแม่เนี่ยอยากจะเตือนหนูให้หนูลดความอ้วนออกกำลังกายลูก
วันเดียวจะทันเหรอพรุ่งนี้ถ่ายละครแล้ว
ออกกำลังกายดูก่อน up and down
เอาเอ็นดาวนะ
ลองดูสิ
โอ้ส่งมาอะไรตัวเล็กจัง
อ่ะลองดู
แม่พอแล้ววันละนิดละหน่อย
ลูกจะไปไหน
รีบไปลดความอ้วนไงแจ๊ดออกไปก่อนนะ
บ๊ายบายรีบมานะ
จ้า
ลูกฉันเป็นดาราดังอย่างนะจ้าจ้าจ๋านิ่มจ๋าอุ้ยดีใจจังเลย
ว่าไงเจ๊ตุ่ม
พี่จี๊ดทำอะไรอยู่ครับพี่จี๊ดขา
นี่เมื่อกี้เห็นหนูโหน่งแวบๆมาไงได้งานแล้วเหรอ
ได้แล้วจ้าคุณจี๊ดขา
อุ้ยว่าจะเอาขนมให้กิน
ไม่เป็นไรค่ะเขาไปออกกำลังกายค่ะ
อ๋อเหรอแหมนี่ดูสิขนม
ค่ะ คุณจี๊ดเอาขนมอะไรมาคะ
ขนมเนี่ยเหรอจ๊ะเตรียมไว้จะว่าจะไปแจกพวกเจ๊หมงเจ๊หม่ำคนในซอยเราอะไรอย่างเงี้ยอยากจะให้ทดสอบรสชาติเป็นอะไรจ๊ะ
คุณจี๊ดใจดีจังเลยเกิดมาไม่เคยพบไม่เคยเห็น
นี่มันธรรมชาติของจี๊ดเลยจี๊ดใจดีมาตั้งแต่เกิดเลยนะจ๊ะเลย
โอ้ดีมากเลยถือว่าคุณจี๊ดเนี่ยเป็นคนที่มองการไกล
ทำไมจ๊ะ
เวลามีลูกค้ามาทำผมก็มีการเอาของมาให้อุ้ยดีจังเลยค่ะสมัยอยู่กับเต่ายังไม่เคยมีอย่างนี้เลยนะคะ
อืม แหมนี่อยู่กับเจ๊นี่เป็นไงทองหยองใส่แน่นหน้าอกเลยนะ
จ้า
โอ้โหตายละ
เป็นไง
ดีจังเลยอ่ะ
โอ้โห
เจ๊ใจดีจะตายแหม
ทำดีๆ
ทำสุดฝีมือ
อุ้ยตายตาย
ตายตายนึกว่าใครสภาพเหมือนแม่ขายแม่ค้าปลาทูเลย
อุ้ยตายแล้ว สวัสดีค่ะคุณเต่าค่ะอู้ตายเจ๊กำลังคิดถึงคุณเต่าอยู่พอดีเลยนั่งสิจ้านั่งสินั่งสิโถแม่คุณ หืมกิน
อุ้ยเต่าไม่ใช่นะจ๊ะนั่งตรงนี้นะจ๊ะนั่งตรงนี้เลยจ้ะ
โอ้โอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรตุ่มอย่าทำเขาเลย
นี่ ฉันเป็นเพื่อนเธอนะตุ่มเมื่อกี้บอกคิดถึงฉันใช่ไหมฉันก็คิดถึงคุณนายจี๊ดอยู่พอดี
ถึง อ๋อเหรอ
อุ้ยเต่า
นี่ ไม่รู้คิดถึงคุณนายจี๊ดหรือว่าคิดถึงร้านนี้กันแน่จะถึงได้แวะมาร้านเก่าไง
ร้านเก่าร้านแก่หรือเปล่าหรือยังไง
อืม
มาทำไมเหรอมีธุระอะไรเหรอวันนี้
ฉันขอพูดตามตรงเลยนะ
มีอะไร
อุ้ยพูดตามตรงก็ได้หรือจะพูดตามอ้อมก็ได้เชิญเลยค่ะ
จ้า อืม จะพูดตามโค้งก็ได้นะ
<laughs> เข้ากันเป็นปีเป็นขลุ่ย
ฉันจะมาถามเจ๊จี๊ดว่า ฉันเนี่ยจะมาเอาร้านนี้คืนจะเอาเงินเท่าไหร่ฉันจะได้หามา
เป็นไปไม่ได้หรอกนะจ๊ะ impossible เธอจะมาเอาคืนได้ยังไงในเมื่อคุณจี๊ดเขาซื้อไปแล้วฉันไม่มีทางคืนให้เธอหรอกเต่า ทางที่ดีฉันว่าเธอไปรับปลาทูนึ่งขายดีกว่านะ
อืม
ฉันเนี่ยนะเป็นคนไม่ยอมแพ้
หรอ
ใจเย็นๆไม่เอาไม่เป็นไรใจเย็นๆเอาอย่างนี้คุณตุ่มขาคุณตุ่มอย่าไปตำหนิเขาเลย
ฉันจะต้องกลับมาเอาร้านนี้ของฉันคืนให้ได้
ค่ะเต่าซาลอน
นะไม่ทำให้เต่าก็พอจะมีความหวังอยู่บ้างกันนะคุณตุ่มนะ
จะนานไหมล่ะคะ
ชาติหน้า
รวยอะไรมาไม่ทราบยะ
อ๋อคือฉันก็พอมีเงินนะนะจ๊ะแล้วก็ฉันจะบอกอะไรให้นะจ๊ะว่ายังไงฉันก็คงไม่ขายแน่เพราะว่าที่เนี่ยมันเป็นอู่ข้าวอู่น้ำของฉันตอนเนี้ยฉันก็คงจะพอหาเงินได้อาจจะไม่เยอะเท่าแต่ก่อนแต่ก็ไม่นานนักหรอกฉันคงได้เงินมาเท่าเดิมนั่นแหละ
ที่รวยเนี่ยรวยสุจริตหรือทุจริตทำนาเป็นหลังคนหรือเปล่ายะ
ตุ่มจ๋าตุ่ม
นี่หยุดเลยนางเต่าหยุดเลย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 
ตายน้ำลายเหม็นจริงๆ
เธอมีสิทธิ์อะไรไปว่าเขาไปว่าคุณจี๊ดว่าทำนาบนหลังคนหล่อนมากนี่ดูเด็กๆที่สมัยนี้เป็นไงใส่แหวนใส่สร้อยกันสมัยอยู่กับเธอมีอะไรบ้างไหม
แต่ฉันก็มีน้ำใจให้ทุกคนนะ
มีน้ำใจไปกินก็ไม่ได้แล้วนี่น้ำเงินน้ำทอง
ไม่เอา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 ที่ไม่อยากฟังเรื่องไม่ดีอย่างนี้นี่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  ดูแลดีๆนะจ๊ะแล้วเดี๋ยวเจ๊ให้ขนมนะทำดีๆนะจ๊ะ
คุณจี๊ดขานี่หมายความว่าเดี๋ยวคุณจี๊ดจะเอาขนมไปแจกในซอยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเดียนจะพาคุณจี๊ดไปตามซอกตามซอยต่างๆเพราะว่าคุณจี๊ดจะไม่ค่อยรู้จัก
ขอบใจนะจ๊ะ
แล้วก็หวังว่ากลับมาเนี่ยคงไม่เจอหน้าคนแปลกหน้าอยู่ในร้านของเรานะคะคุณจี๊ดฉันไม่อยากหาเรื่องเธอนะบอกว่ากลับมาคงไม่เจอเธอไปเถอะคุณจี๊ด
ไม่ใช่ร้านตัวเองแล้วยังจะมาอินเทอร์อีกอ่ะอุ๊ยจี๊ดกลัว
ไปเถอะคุณจี๊ด
โอ๊ย
นี่แจ๊ด ไปหยิบยามาให้ฉันหน่อยสิอยู่ในลิ้นชักอ่ะ
เจ๊เจ๊เอาวางไว้ตรงไหนเจ๊ก็ไปหยิบเองสิเจ๊ไม่เห็นเหรอว่าหนูไม่ว่างอ่ะเนี่ยทำผมลูกค้าอยู่เจ๊ไม่เห็นเหรอ
นางแจ๊ด นี่แกก็เป็นไปกับเขาด้วยเหรอเออ ใช้ไม่ได้ก็ไม่ต้องใช้ ยาอยู่ไหนอะเนี่ย เอ้า
นี่อยู่ดูเรื่อง
มันมีสองขวดนะ
กลับมาแล้วหนูจะทำเราจะทำไงต้องโดนด่าแน่ๆเลย
แล้ว
เฮ้ยคนถึงบ้านแน่เขาอยู่กับตัวเรา สวยไหมคะ ค่ะ ถูกใจฉันใช่ไหมคะนี่เลยค่ะ
ทำอะไรนางเต่า ความจริงเธอไม่มีสิทธิ์อยู่ในร้านนี้แล้วนะ
ฉันเปิดลิ้นชักหยิบยาของฉันฟังให้เข้าใจด้วย
เธอมาหยิบยาที่ไหน
ในลิ้นชัก
เจ๊ ลิ้นชัก
คนอะไรไม่รู้ใจดำ เห็นลิ้นชักแทนที่จะพาไปโรงพยาบาล
แม่ไม่ต้องยกทั้งโต๊ะไปเลยหรือครับเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไปนั้นเดี๋ยวมาชมกันในช่วงหน้าครับสนุกแน่
โหวตเถิดเทิงอวอร์ดกับนมสด
วนไปอีกวนอีก ฮะวนอีก ไอ้ละครนั่นมันอะไรนะน้อง
ฮะ
เขาเป็นละครที่ดีมากมึงปัญญาอ่อน
เอาบอกให้วนไม่ไหวแล้วพี่เท่งพอแล้ว วิ่งเลยนักหนา ใส่ได้แล้ว
ลองเลย ทำไมเข้าเอามันเป็นหนังวัยรุ่นหรือไงวะต้องหุ่นอย่างเงี้ย
ได้แล้วล่ะ
โอ้โหไอ้โหน่งเอ้ย
ยังไงพี่
ต้องเหลืออีกบานเลยวะเฮ้ย
เอาไงดีอ่ะพรุ่งนี้ถ่ายแล้วนะ
เอามีดถากทิ้งเลยไหมเนี่ย
อุ้ย ไม่ใช่ทางมะพร้าว
เอางี้ ไอ้นี้ไม่ได้ละ
ไม่ไหวแล้ว
เปลี่ยนใหม่ ยี่สิบห้ายี่สิบหกตั้งใจเลย ตั้งใจยาไปดี ดี เต เต
ได้ไหมพี่ ยกไป สิบห้าสิบหก สิบเจ็ด สิบแปด เหนียวนี่ไว้โหน่งเนี่ย
โอ้ยทำไงพี่เท่งพวกนี้ถ่ายแล้วนะ
ต้องใช้ไม้ตาย วิธีนี้มึงต้องได้ผล
ทำอะไรอ่ะ
นั่งนี่
นั่งเลยนะ
อ่านั่งเลย
อ่า
เอ้ยทำอะไรพี่เท่งพอแล้วล่ะ โอ้เสื้อใส่เอ้ยเอ้ยพี่เท่ง อะไรเนี่ยไม่ใช่ไก่นะเนี่ย
หือ อบซาวน่า
ซาวน่าไม่เห็นมีภาพเปลี่ยน
ซาวน่าอันนี้ก็ซ้อมกันสุ่ม สุ่ม อ่า
โอ้อะไรวะเนี่ย เอ้า พี่เท่งมันจะลดเหรอ
ได้ผอม
จุดไฟทำไม นี่กูฆ่าตัวตายในนี้เลย
อ้าวเดี๋ยวควันมันก็อบเนี่ย
โอ้พี่เท่ง
ไม่นานหรอก นั่งไปเรื่อยสองนาทีสองนาที
พี่อย่าให้เกินนะ นี่คืออะไรอ่ะ
พี่เท่ง
ทำไมไม่ไป อยู่อเมริกา แม่แม่มปลากลับมาทำไมเมืองไทย ไปกินหมูแฮมไข่ดาวขนมปังอันใหญ่ ไอ้หนุ่มจีไอมันคอยเอาใจเอาใจโอ้โห มาฝรั่งทิ้งใช่ไหม บอกแล้วเธอไม่เหมาะกับฝรั่งหรอกเธอต้องเหมาะกับตะขบ
ไว้ พี่เท่ง
นี่ตะขบนี่
ไม่ต้องพูดเรื่องฝรั่งแล้วได้ไหมฉันน่ะลืมไปตั้งนานแล้วแต่ที่ฉันกำลังจะบอกพี่เท่งเนี่ยฉันสงสัยว่าอีคุณนายจี๊ดอ่ะทำไมมันถึงดีกับพวกชาวบ้านนะ
เฮ้ยแม้กระทั่งคำพูดเธอแล้วก็สอบแล้วอิจฉาคน
ฉันไม่ได้อิจฉาแต่พี่เท่งดูสิเขาให้เป็นหนี้เป็นหนี้เป็นหนี้อย่างเงี้ยพี่เท่งรู้ป่ะระวังเลยจะเจอดี
ก็แสดงว่าร้านเขาเนี่ยเปิดเครดิตไง
อ่ะ
ฮะ
เขาให้กินขนมฟรีใช่ไหม
นี่เขาเอาใจลูกค้า
น่ะเห็นไหมให้ตัดผมฟรีใช่ไหม
เขาเอาใจลูกค้าไง
นั่นไง
เนเต่าเธออยู่เฉย เนเต่าเธอน่ะคนเขาเกลียดทั้งซอยอะไรไม่ว่าหรอกแต่เธอก็อย่าไปยุ่มไปย่ามหรือไปอิจฉาเขาเลยเพราะเธอไม่ทำร้านเขาแล้วอ่ะฮะ
ฉันไม่ได้อิจฉาแต่ฉันน่าจะบอกว่าไปเดี๋ยวพอสิ้นเดือนนะมันก็มาเก็บตังค์รวบยอด
มันเคยมีเกิดขึ้นหรือเปล่าล่ะ
ก็มันยังไม่เกิดนะ
เขาให้เครดิตในซอยเนี่ยติดได้ทุกคนมีร้านเธอแล้วโอ้โหหน้าเลือด
นี่พี่เท่งอย่าไปไว้วางใจมันนะจะบอกให้
มันอะไรนะจ๊ะคุณเต่า แหม แหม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 จี๊ดนะคะอยากจะให้ชาวบ้านเลยนะจ๊ะกินดีอยู่ดีก็เท่านั้นเอง
ครับก็อย่าไปฟังเสียงนกเสียงกาเป็นธรรมดาครับคนเราก็ไม่อยากให้ได้ดีหรอกครับ
มีเหรอยะเอาของมาให้ชาวบ้านเขาเนี่ยแล้วหล่อนจะไม่หวังผล ฉันจะดูน้ำหน้าว่าหล่อนจะทำอะไรกับชาวบ้านฉันนี่แหละเว้ย
เตาเตา ไป เธอไปทำงานไป
ไม่เคยเลยนะคะเนี่ยจี๊ดไม่นึกเลยว่าจี๊ดหวังดีขนาดนี้แล้วทำไมถึงต้องแปลความบริสุทธิ์ใจของจี๊ดเป็นอย่างนี้ไปได้
คุณจี๊ดอย่าเสียน้ำตากับคนอย่างนี้นะครับคุณจี๊ดครับ
จี๊ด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  จี๊ดจี๊ดทนไม่ได้จริงๆ
ไป ออกจากซอยนี้ไปเลยก็ได้ถ้าเธอมั่นใจว่าเธอคนดีออกจากซอยนี้ไปเลยไปเลยเตา
ฉันไปก็ได้ฉันไม่อยู่ก็ได้ ฉันไม่เชื่อหรอกว่าคนอย่างแกจะได้
ไปเลยไม่ต้องมา โธ่
เดี๋ยวจี๊ดต้องขอตัวนะคะไปแจกขนมต่อใครไม่พอบอกจี๊ดนะคะ
ครับน้ำใจคุณจี๊ดงามเหลือเกินนะครับ
งามเหมือนหน้าจี๊ดแหละค่ะ
เอ่อแล้วแฟนแฟนเฟิร์นไม่มีเหรอครับ
อุบไว้เป็นความลับไว้ค่อยศึกษาจี๊ดเราเองก็แล้วกันค่ะ ทำไข่กะทิเหรอคะน่ะ
โชคดีครับ
สวัสดีจ้านี่นะจ๊ะ
เนี่ยคนดีอ่ะ
ดีนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ผมแจกให้
อะไรแล้ว สองนาทีสิบนาทีแล้วน้อง น้อง น้อง ไอ้ ไอ้น้อง ไอ้น้อง มึงตายไม่ว่าหรอกแต่รูปร่างมึงอะเล็กลงมากเลยน้อง พี่แท่งไปอาบน้ำอาบท่าลองใส่เสื้อดู
โอ้ย เล็กแล้วพี่
โอ้ยไปลองใส่เสื้อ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  เอาเอาเอาไปลองเลย
พร้อมแล้วเหรอ
มึงผอมผิดตาเลย
แน่นะ
เออ พี่แท่งวิธีนี้ได้ผลร้อยเปอร์เซ็นต์เฉย
พอดีเป๊ะเลย
เหนื่อยหน่อยเพลียหน่อยแต่ว่าเป๊ะปุ๊บ ปั๊บปั๊บ
ปั๊บเป๊ะเป๊ะ
กล้ามเป็นมัดมัด
สมบัติสมบัติ
อ่าด้านข้างแจ่มเลยน้อง
ทุกส่วนสัตว์หมดแล้ว
ข้างหลังข้างหลัง
พี่แท่ง อะไรพี่อ่ะ
เสื้อกองถ่ายก็ขาดแล้ว
พี่แท่งนี่น้องใส่ไม่ได้อะ
ไม่ไรน้องไม่ไรเดี๋ยวยังไงเราค่อยมาปรึกษาอีกทีแล้วกัน
ไม่พี่บอกว่าผอมผอมผอม
สวัสดีครับคุณนายจี๊ดครับ
สวัสดี
โอ้เจ๊ มีขนมพี่เปล่าครับกินอร่อยมากเลย
ขนมมามี
ที่บ้านผมติดกันงอมแงมเลย
เหรอ แต่คราวนี้ต้องซื้อนะจ๊ะ เอามา ไม่แจกแล้วคราวนี้ต้องซื้อ เอามา
คือเท่าไหร่อะครับเจ๊
คือ บอกตรงๆนะเจ๊ก็ตัดใจขายเลยอะถูกห่อละสองร้อย
สอง
สองร้อย
เออจ้า
ไม่เป็นไรครับ
เอาเท่าไหร่ก็เอาจ้า
อื ม แหมนี่นี่ เออมา อ่า เรียบร้อยแล้วนะ
แพงแค่ไหนฉันก็เอาพัวฉันจะขาดใจอยู่แล้วจ้า
เหรอ
ถ้างั้นฉันไปก่อนเลยนะเจ๊ลูกฉันรอกินขนมอยู่ใจจะขาดอยู่แล้วจ้า
เหรอ
บ้านรอกินกันหมดเลย
ลองชิมหน่อยสิ อืมชอบจริงๆเลยนะโอ้เดี๋ยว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 ก่อนมานี่ก่อนเจ๊ฝากเอาไปลือต่อๆกันด้วยนะว่าต้องมาทำผมร้านเจ๊แล้วเจ๊จะให้โควต้าซื้อขนม
ครับ
เออ
ครับ
มันอะไรกันวะเนี่ยเฮ้ย ยามกั้นทำไมเนี่ย
หนีทางกูสิ
ผมไม่รู้เรื่องทำไมถามเจ๊ใหญ่เขา
อ้าวโอ้ใจเย็นๆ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 เงียบเลยนี่เจ๊ลืมบอกไปต่อไปนี้นะเจ๊ขอคิดค่าผ่านทางถนนหน้าบ้านเจ๊เนี่ยสิบบาท
นี่นะ
อ้าวก็เจ๊ถือว่านี่เจ๊เช่าแล้วไงเพราะฉะนั้นที่ที่เจ๊เช่าแล้วต้องเป็นของเจ๊
ทำไมเจ๊เคี่ยวอย่างนี้
เงียบ ฉันจะบอกให้นะนี่เดี๋ยวก่อนถ้าเกิดว่าไม่ยอมจ่ายค่าผ่านทางฉันนี่ยะรับรองพวกแกก็มาซื้อขนมร้านฉันไม่ได้แล้วแกรู้ไหมฉันจะไม่ออกไปเดินแจกแล้วเด้เด้เด้
นี่
ไปเลยไปเลย
โอ้นี่คุณนาย มันก็จริงอยู่นะเพราะว่าไอ้ไอ้ไอ้ที่ปากซอยเนี่ยมันก็โฉนดมันก็ติดที่เดียวกันกับที่คุณนายเช่า
ก็ใช่อะสิ
แต่ว่าคุณนายก็น่าจะแหมผ่อนปลนหน่อย
เงียบเลย
แต่ว่า
ไม่ต้องพูด
เออไม่เป็นไรคุณนายมีขนมกินมั้งหรือเปล่า
อ๋อ นี่มานี่มาหามานี่ ไอ้เรื่องขนมนี่นะ ไม่มีปัญหาแต่มาหาอย่าที่พูดมากอีกนะเนี่ย
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรแหมของมันอร่อยไอ้เหลือก็ทนทนกันไปแล้วกันนะเว้ย
อ่า
โอ้โห เจ๊ทำไมมันอร่อยอย่างเงี้ย
อันนี้นะเจ๊ทำสูตรพิเศษเลยนะ
อะไรกันเนี่ยอะไรกัน อะไรกัน ฮะ
แพงขนาดนี้เนี่ยฮะ
เรียกอีตุ่มมาคุยด้วยเลยทำโดยพลการได้ไง
อะไรอะไรบ่นทำไมนี่พวกแกถ้าเกิดว่าเบี้ยวหนี้ฉันนะรับรองเลยนะแกอดกินขนมแน่แล้วอดกินขนมแล้วแกลงแดงแน่
ตุ่ม ตุ่มมานี่เลยจะหนีไปไหนมานี่เลยมันเรื่องอะไรเนี่ยฮะ ใบแจ้งอะไรเนี่ย
ต้องแจ้งนี่
ก็ไม่ได้อยากไปไหนหรอกฉันก็อยากอยู่ที่นี่แหละแต่ว่าคุณนายจี๊ดเสเขาริบหุ้นส่วนฉันแล้วอ่ะ
ซื้อหุ้นหมดแล้ว เข้าใจไหมฉันซื้อหุ้นนางตุ่มมันหมดแล้วเพราะฉะนั้นร้านนี้ฉันเป็นคนจัดการทั้งหมดและฉันก็มีอำนาจตัดสินใจคนเดียว นี่เก็บเอาไว้ด้วย
น่าเลือดเกินไปนะเนี่ยมันแพง
เกินไปแล้วจ้ะ
เราอยู่กันมาเนี่ยเนี่ยตัดผมสองร้อย หายไปสามวันห้าวัน เป็นหกร้อย
อ้าวก็รวมกับโควต้าขนมที่หยิบไปกินฟรีไง
แล้วกล้วยแขกฉันล่ะ
กล้วยแขก
ฉันค้าขายเคยได้ตังค์ไหมตังค์เติมก็ไม่ค่อยมีแล้วแกมาเก็บเท่านี้ฉันไม่ตายเหรอ
แกก็เอากิจการแกมาให้ฉันสิฉันจะยึดให้หมดเลย นี่นี่นี่เอาละเอาละเอาละ ไม่ต้องพูดละนี่นางตุ่มทุกๆคนแลนมาอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันอย่างนี้ก็ดีละฉันจะบอกไว้นะใครที่คิดจะหนีหนี้ฉันใครที่คิดจะเลี่ยงหนี้หนีหนี้ทำทุกอย่างฉันจะจัดการขั้นเด็ดขาด ถ้าเกิดว่าแกไม่จ่ายค่าผ่านทางฉันด้วยฉันจะตัดนิ้ว
เจ๊หม่ำไม่ต้องจ่ายแล้วเจ๊
ตัดให้หมดเลยไปเลยค่ะ อะไรนางเต่า
หยุดรังแกชาวบ้านซอยเถิดเทิงทันที
เต่าเราไม่ชอบกันแล้วมันทุกข์กันเลยยาฟันหน้า
ไม่ต้องมาเปลี่ยนเรื่อง
นี่จะบอกให้นะไม่มีใครเขาต้องการกันแล้วแกออกไปเถอะ
อ้าวเลย
ออกไป
แล้วเรื่องที่แกใส่ยาพิษให้คนในซอยกินน่ะ
นี่เต่าแกเอายาอะไรให้ฉันกินเนี่ย บอกมาเดี๋ยวนี้นะ เอายาอะไรให้ฉันกิน
ก็ยาที่แกเอาใส่ให้ชาวบ้านกินไง
ยาพิษสวาด
โอ้ยาพิษสวาด
ยาพิษของฉันเหรอเป็นไปได้ยังไง เป็นไปได้ยังไง
หายาใช่ไหม ฮะ อยู่นี่ไง
จัดการมันเลย
ใช่พาเมลายดา พาเมลายดา
เอ้ย
ถึงแกจะเอายาใส่ขนมให้ทุกคนในซอยนี้กิน
ใช่
และทุกคนตกเป็นทาสแก แต่ทุกคนในซอยเนี้ยก็จะรอดพ้นเพราะฉันถึงฉันคนเนี้ยจะเคยดูถูกพวกเราทุกคนเอาไว้
ใช่
แต่ฉันไม่เคยทำร้ายใคร พวกเรา
แย่มากเลย
เอาตำรวจมาจับมันเลยมะ
โอเคจับเลย
จับเลย
นี่จะ ไม่ใช่ไม่ใช่นี่ออกไป
ยิงมันให้ตาย
ฉันจะยิงแกทุกคนนั่นแหละใครอย่าเข้ามาจับฉันสิ
จับมันสิ
อยากจะยิงใช่ไหม
ยิงแน่
ยิงเลย
เต่ามันมีปืนนะ
เจ๊เจ๊เต่า ปืนไม่มีลูกเว้ย
เอ๊ะทำไมปืนไม่มีลูก
มันยังไม่มีสามี
นี่แล้วทำไมถึงไม่มีลูก
ตอนที่ฉันไปหยิบยาฉันน่ะแอบเห็นปืนแกแล้วฉันก็เลยเอาลูกกระสุนออกมาสิวะ
แกทำแท้ง
เอ้ย
แกทำแท้งลูกใช่ไหม
ใช่
ยิงแกอย่าอยู่กันเลยฉันจะยิงยังไงดี
คุณตำรวจคะ
เรียกตำรวจมาจับเลย
คุณตำรวจ
ตอนนี้คุณถูกจับกุมแล้วนะครับไปสถานีตำรวจซะ
หน้ากากแกถูกกระชากออกมาแล้วเว้ย
นี่ไปหาผู้ชายจูบปากด้วยไปจะได้ดูดขี้ฟันในปากแก
ไปเลยครับ
ไปไปมานี่เลยมานี่มานี่เลย
ไปสถานีตำรวจเลยครับ
ไปไป
ไป
ไปเลย ไปเลย ไป
ไป
มาเลย
หมดโศกสักที
เต่าเธอสุดยอดเลยเหมือนซุปเปอร์เกิร์ลเลย
ใช่
ฉันดีใจจริงๆที่เธอกลับมาช่วยพวกเราถ้าไม่ได้เธอนะพวกเราซอยเราแย่แน่ๆเลย
ก็ไม่เป็นไรหรอกก็หวังว่าทุกคนน่ะคงจะอภัยฉันฉันไม่ได้หวังอะไรมากขอแค่ได้กลับมาอยู่ร้านเดิมก็พอแล้ว
เก่งจริงๆเลยพวกเรายินดีต้อนรับเต่ากลับมาไหม
อ่าหลีกทางนะครับหลีกทางหน่อย
คุณโหน่งครับคุณโหน่ง
นี่ผู้กำกับหนังผู้กำกับ นี่ผู้กำกับ
ครับพี่โหน่งอยู่ไหมเดี๋ยวผมจะเอาเอาเสื้อมาให้เขาเปลี่ยนว่าคราวที่แล้วเนี่ยผมส่งส่งผิด
ถึงว่าดิไอ้โหน่งก็ลดใหญ่เลยน้องน้อง คนคนกองถ่ายเขาเอาเสื้อมาเปลี่ยนให้
ฉลอง
เสื้อกองถ่ายเขาให้ตัวผิดมามันเล็กกว่าไงมึงก็ต้องไปลดอีกนี่
อันใหม่
เบอร์ใหม่มาแล้ว
นึกแล้วไงแล้วตัวขนาดนี้มันใส่ตัวเล็กได้ไงเรา
พี่โหน่งเดี๋ยวนี้ลองเสื้อเลยครับ
อ่าอ่าน้องเสื้อมา
ใส่ได้แน่เลยพี่ เออนี่เออ